โตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ อนุญาพุทธาภินิเทสรมเส พุทธวารันตะปรตาทิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น นกรุณาอิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกามรังวัสุโร พระองค์ใดทรงกระทำจนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันดามา ตมรณะอิลาสาสิเนนตัง ข้าพระเจ้าว่าพระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงข้าว โอโตโยสัพพปานิรังสารนังเอมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัตมานุสติฐานังวันดามิตังสิเรนะ ข้าพระเจ้าว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะสมิทานโต พุทโธเมสะมิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นพระของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า พุทโธทุกขสกาตาจะวิทาตาใจตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเรื่องกำจัดทุกข์แล้วทรงว่าเรื่องประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า พุทธัสสะ นิยาเทมิจาริรันชีมิตันทิทา ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันนั้นตัว จริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จากพระพุทธา ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า ยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธเมวันตมาเนนะ ยามปุญญาปัจจุตังอิทัง
ได้ขากล้องมาใส่แพงบ่
ข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่เจอพระพุทธเจ้า
เออ ได้ถามเขาบอกว่าจักบาท
ได้ขวนขวายบุญนั้น
ของผมมันยืดข้อบ่ได้สูงตัวนี้ยืดข้อได้สูงกัน
ในบัดนี้ สัพเพ
แม่น
ปิอันต
บ่
รายาเม
เราสามารถปรับนี่
มาเอตุตัสสเตตัสสะ
แล้วเอาขึ้นไปอีก มันหลุดขึ้นกระช่างมันมันบ่เป็นหยัง
อันต รายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
สมมุติว่าตัวนี้เนาะ มันจะออกจากนี่เลยเนี่ย
ด้วยเดชแห่บุญนั้น
พี่ แม่น
กาย
เออ
นวาจายวเจต
ถ้าอยากได้สูงถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้สูงก็หมุนตัวนี้ปุ๊บ
สาวา
ดึงตัวนี้ขึ้นเลย
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ตัวนี้บ่เป็นหยัง มันมีขายึดอยู่ เออ พอพอดึงขึ้นไปปุ๊บเขาจะเอาส่ำใดเขาก็เอาตัวนี้ล็อกไว้
โอเตกุกมาปะกตามยายาม
ทำเนี่ย
กรรมหน้าที่เดียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิฆาตัวจยัตตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดเลิกโทษเมื่อเกิดอะไร อาลันตะเลียสัมปานิตัววะพุทเท เพื่อการสำรวจระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป อนุญาตมานุสตินยังการมเสสวากาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติ ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปะไลโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพอินโยหิ เป็น ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ อนุญาตมาภิกิติกรมเสสวะอาตตาทิคุณายโยอวเสนะเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประ